มีหลายๆท่านนะครับที่ยังสงสัยอยู่นะครับ เวลาดัดแชสซีนะครับ คืนค่าโรงงานนะครับ มันต้องนะครับเช็คตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามช่างศักดิ์มาดูเลย นะครับ คลิปดีมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ที่ผมลงให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดัดเสร็จนะครับ ลูกเบี้ยว ตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะต้อง ตั้ง mark นะครับ ไว้ตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับตามช่างศักดิ์มาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไม้ตีกลองนะครับ เวลาเราลองช่วงล่างติดตั้ง rack เข้าไปนะครับ นับเกลียวนะครับ นับเกลียวว่านะครับ จะเอากี่เกลียวต้องล้อให้ตั้งตรงหน้าหลังนะครับ แล้วก็นับเกลียวไปนะให้มันเท่ากัน ต่อไปลูกยางกันกระแทกนะครับ ลูกยางกันกระแทกระหว่างปีกนกนะครับ บนนะครับ ก็จะต้องให้มันเท่ากันนะครับ ด้านล่างนะครับขึ้นแม่แรงไว้แบบนี้เลยนะครับอยู่นี้อยู่ในแบบ ตัวแชสซีเสมอกันนะครับ สังเกตดูตรงเลเซอร์ นะครับแชสซีเสมอกันหมดนะครับล้อตั้งตรงนะครับนี่ตามมาติดๆนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาเช็ค นะครับ ระดับนะครับนี่ระดับแชสซีนะครับ ด้านล่างนะครับที่ผมเลเซอร์ส่องให้ดูนะครับ แชสซียังเสมอกันทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง นะครับนี่การคืนค่าโรงงานนะครับ ทุกอย่างนะครับถ้าแชสซีได้ นะครับแชสซีเสมอช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนนะครับ มันก็จะต้องเท่ากันหมดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมุมทะแยงนะครับ ระหว่างตัวลูกเบี้ยว นะครับ ดึงขึ้นมาด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ 70 ครึ่งนะครับ บริเวณขอบเหลี่ยมสันนะครับ ตรงนี้ สำคัญมากที่สุดนะครับสำหรับ ล้อรถเดินหน้าถอยหลังไม่เท่ากันนะครับนี่ตัวนี้ก็70 เซนครึ่งนะครับ บริเวณขอบเหลี่ยมสัน นะครับ ถ้ามุมทะแยงตรงนี้ไม่เท่ากันนะครับ ขาดเหลือกันนิดหน่อยไม่ได้ ต้องเอาให้เท่ากัน นะครับ ถ้าตรงมุมทะแยงตรงนี้ ไม่เท่ากันนะครับล้อรถ ของ คันที่ทำอยู่นะครับ มันก็จะไม่เท่ากันอยู่ดี นะครับ ต้องดันให้มันเท่ากันนะครับเพื่อนๆต่อไป หลังจากที่มุมทะแยงเท่ากันนี่ตรงนี้ ถ้ามุมทะแยงที่ผมวัดเมื่อกี้นี้มันไม่เท่ากันนะครับล้อมันจะปีกนกนะครับปีกนกเดินหน้าถอยหลัง มันจะไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ วัดให้ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็วัดจากน็อตตรงไหนก็ได้นะครับ ผมวัดตรงน็อตยึดหูโช้คด้านล่างนะครับ 235.2 นะครับ ก็คือ 235 เซนจุด2มิลนะครับ ดึงตึงๆแบบนี้นะครับล้อยังลอยอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอารถลงพื้นนะครับ นี่ ผมจะเกี่ยวตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีคนจับให้นะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ 235.2 เพื่อนๆสังเกตดูขอบเหล็กด้านล่างนะครับ เพราะว่าผมเอาขอบเหล็กด้านล่างเป็นเกณฑ์ นะครับ นี่ก็ดึงตึงๆแบบนี้ นะครับ นี่คือวิธีการดัดแชสซีเสร็จต้องคืนค่าโรงงานให้ได้แบบนี้ นะครับ ลูกเบี้ยวทั้ง 4 ตัวตั้งตรงนะครับล้อตั้งตรงนะครับ ไม้ตีกลองต้องปรับให้ได้ระดับ นะครับ คลิปดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ศักดิ์ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ งานออกมาแบบนี้ตั้งศูนย์ได้แน่นอนนะครับ สวัสดีครับ